บรรยากาศเช้าๆที่ไร่ดินชุ่มฟ้า กับอีกมุมหนึ่งนะครับของไร่ดินชุ่มฟ้าก็คือในมุมโซนของ ไผ่ซางหม่อน นะครับไผ่ซางหม่อน วันนี้วันที่1นะครับวันที่1ตุลา2568นะครับ ก็เอาบรรยากาศนะครับของไผ่ซางหม่อนอายุต้น2ปี8เดือนมาฝากทุกๆท่านนะครับ ไผ่ถือว่าเป็นไม้มงคล นะครับเป็นไม้ฟอกอากาศ เป็นไม้ที่มีสรรพคุณความเย็น นะครับความเย็นมากกว่าต้นไม้ทั่วๆไปนะครับ ฉะนั้น ไผ่นั้นนอกจากจะมีพลังงานที่ดีที่เป็น ไม้ฟอกอากาศที่จะช่วยโลกด้วยนะแล้วก็เป็นไม้มงคลด้วยนะครับก็ยังมีใบ นะครับมีใบที่เป็นอินทรีย์วัตถุในดินได้อย่างดี นะครับปลูกไผ่แล้วจะทำให้ดินของเราค่อยๆฟื้นฟู นะครับเพราะไผ่ปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวไปยาวนาน นะครับเก็บเกี่ยวไปยาวนานหลายสิบปีเขาเรียกว่าชั่วลูกชั่วหลาน ตรงที่ยาวนานนี่แหละครับ นะครับใบของเขา นะครับที่ร่วงทับถมทุกปีทุกปีทุกปีปีแล้วปีเล่า นะครับช่วยฟื้นฟูสภาพดินครับ เพราะเราไม่ได้เผาไม่ได้ทำลาย นะครับแต่ถ้าเป็นพืชตัวอื่นนะครับเดี๋ยวก็ต้องฉีดยาฆ่าหญ้าเดี๋ยวก็ต้องเผา นะครับฉะนั้น ในพืชตัวอื่นที่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้าหรือต้องเผาเนี่ยเพราะมันต้องปลูกอยู่ทุกปีหรืออยู่ทุก3ปี แต่ไผ่จะอยู่ไปหลายสิบปีอยู่ไปชั่วลูกชั่วหลาน ฉะนั้นใบของเขาครับ นะครับใบของเขาเนี่ยนะครับ จึงทับถมกันทุกปีทุกปีทุกปี นะครับจึงเป็นอีกหนึ่งศาสตร์ของพ่อหลวงรัชกาลที่9ที่เราได้ยินบ่อยก็คือว่า นะครับ ให้ พืชเลี้ยงดิน นะครับให้พืชเลี้ยงดินเขาเรียกปลูกพืชเลี้ยงดินพืชก็คือใบที่ทับถมกันให้เขาเลี้ยงดินให้เรา นะครับอันนี้ก็คือ สิ่งหนึ่งนะครับที่เราได้เรียนรู้หรือเรื่องของการห่มดินนั่นเอง นะครับเรื่องของการห่มดิน ฉะนั้นปลูกไผ่นะครับจะทำให้แผ่นดินของเราค่อยๆดีขึ้น นะครับไผ่ซางหม่อนนะครับถือว่าเป็นไผ่ประเภทใช้ลำมีความเป็นเอกลักษณ์ นะครับมีความเป็นเอกลักษณ์ลำต้นตรง สวย นะครับลำต้นตรงสวยแล้วก็แขนงน้อยมากๆนะครับมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ วันนี้นะครับตรงจุดที่ทุกท่านเห็น ตอนผมยังไม่ได้นำไผ่ซางหม่อนมาปลูกนะครับตอนผมยังไม่ได้นำไผ่ซางหม่อนมาปลูกเนี่ย นะครับในจุดนี้นะครับ ก็จะมีหญ้าขึ้นค่อนข้างเยอะเลย นะครับมีหญ้าขึ้นเยอะเลยนะครับก็ทำให้ยากต่อการบริหารจัดการในเรื่องของเม็ดงาน พอเรามาใส่ไผ่ นะครับพอเรามาใส่ไผ่ซางหม่อนเป็นไผ่ประเภทใช้ลำเนี่ยนะครับหญ้าก็ไม่เกิดละ นะได้ปรับภูมิทัศน์ที่ดี เป็นฮวงจุ้ยที่ดี นะครับให้กับไร่ ผมมาลงทั้งหมด600ต้นนะครับ600ต้นก็ถือว่าอลังการงานสร้างเลยนะครับวันนี้ถ้าเข้ามานะครับ ตรงนี้จะเป็นตรงกลางไร่ จะเป็นตรงกลาง ก็ค่อยๆปรับค่อยๆทำ นะครับวันที่เราเริ่มทำกลางปี59เนี่ยก็ไม่ได้ลงตัวในลักษณะอย่างนี้ตั้งแต่แรก นะครับลงมือทำก็เป็นคำตอบ นะครับ เราค่อยๆทำค่อยๆเติมจากหมากจากผลที่เราได้มาก็มาเพิ่มพืชต่างๆ บนพื้นที่13ไร่ แล้วครับท่านที่สนใจ จะเข้ามาชมจะเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่ไร่ดินชุ่มฟ้าก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ตั้งไร่ถนนเส้นหลักบุรีรัมย์อำเภอคูเมือง กิโลเมตรที่21อยู่ฝั่งขวามือ Google Map ไร่ดินชุ่มฟ้าสวัสดีครับ